สัทธรรมปุณฑริกสูตร ตอนที่เก้า มรดกสู่ทายาท เมื่อพระอานนท์และพระราหุลทรงรับพุทธพยากรณ์ พยากรณ์ปริวัติ เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมเดินทางในธรรมทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เหตุการณ์อันอบอุ่น และเปี่ยมด้วยความหมายลึกซึ้ง ในหัวข้อเรื่อง มรดกสู่ทายาท เมื่อพระอานนท์และพระราหุลทรงรับพุทธพยากรณ์ เพื่อเป็นสักขีพยานว่า ในหนทางสู่พุทธภาวะนี้ ไม่มีผู้ใดเลยที่จะถูกทอดทิ้ง ในโยชน์เขาคิชกูฏนั้น หลังจากที่เหล่าอรหันต์ห้าร้อยองค์ได้รับพยากรณ์แล้ว ในมหาสันนิบาตยังมีภิกษุอีก สองพัน รูป ผู้ซึ่งเป็นพระเสขะ คือพระอริยบุคคลที่ยังอยู่ในระหว่างการศึกษา ยังมิได้บรรลุถึงอรหัตผล ในจำนวนนั้นมีสองท่านที่โดดเด่นที่สุด คือพระอานนท์พุทธอุปถากผู้ใกล้ชิด และพระราหุล พระโอรสองค์เดียวของพระพุทธองค์ พวกท่านทั้งหมดได้แต่มองไปยังพระพักตร์ของพระศาสดา ด้วยดวงตาที่เปี่ยมด้วยความหวัง โดยมิได้เอื้อนเอ่ยวาจาใดๆ แต่ในใจนั้นต่างก็ปรารถนาที่จะได้รับพุทธพยากรณ์เช่นเดียวกับพระมหาสาวกองค์อื่นๆ องค์พระศาสดาผู้ทรงอย่างรู้ในวารจิต จึงได้ตรัสแก่พระอานนท์ก่อนว่า ดูก่อนอานนท์ เธอผู้เป็นธรรมภัณฑาคาริก ผู้พิทักษ์รักษาซึ่งคลังแห่งพระธรรมของเรา ในอนาคตการเบื้องหน้า เธอจักได้บูชาพระพุทธเจ้าอีกนับประมาณมิได้ และในที่สุด เธอจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าสาครวรธรพุทธิวิกรีธิตาพิญญะ ซึ่งแปลว่า ผู้มีปัญญาญาณอันเล่นสนุกในธรรม ดุจมหาสมุทร จากนั้นพระองค์ได้ทอดพระเนตรไปยังพระโอรส แล้วตรัสแก่พระราหุลว่า ดูก่อน ราหุล ในอนาคตการ เธอจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่า สัปตรัตนปัทมวิกรานตคามิน ซึ่งแปลว่า ผู้ย่างก้าวไปบนดอกบัวแก้วเจ็ดประการ และเพื่อมิให้ภิกษุที่เหลือต้องน้อยใจ องค์พระศาสดาได้ทรงประทานพยากรณ์หมู่ แก่พระเสขะทั้งสองพันรูปนั้นพร้อมกันว่า ดูก่อนภิกษุทั้งสองพันรูป พวกเธอทั้งหมดจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกาลอนาคต โดยจะทรงมีพระนามเดียวกันทั้งหมดว่ารัตนเกตุราชะ ซึ่งแปลว่าพระราชาผู้มีแก้วเป็นธงชัย เหตุการณ์ในบทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะได้ขยายความแห่งเอกพุทธญาณให้สมบูรณ์พร้อมในทุกมิติ สำหรับพระอานนท์เป็นการยืนยันว่า หนทางแห่งการรับใช้และการทรงจำธรรมะ ก็คือโพธิสัตว์จริยาอันประเสริฐ และย่อมนำไปสู่พุทธภาวะได้เช่นเดียวกัน มิใช่เป็นเพียงผู้คงแก่เรียน แต่คือรัชทายาทผู้รอเวลาอันควร สำหรับพระราหุล เป็นการแสดงถึงมรดกอันสูงสุด ที่บิดาจะมอบให้แก่บุตรได้ มิใช่ราชสมบัติทางโลก หากแต่เป็นพุทธภาวะอันเป็นโลกุตระสมบัติ พระพุทธองค์ในฐานะพระบิดาแห่งสามโลก ได้ทรงมอบสมบัติที่ประเสริฐที่สุดให้แก่บุตรของพระองค์แล้ว สำหรับพระเสขะสองพันรูป เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า พุทธพยากรณ์นี้มิได้จำกัดอยู่เพียงแค่พระอรหันต์ แต่ยังรวมไปถึงผู้ที่ยังคงปฏิบัติอยู่ เป็นการมอบความหวังและกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้แก่ผู้ที่ยังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ ให้มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรต่อไป บัดนี้มหาสันนิบาตทั้งหมด ตั้งแต่พระมหาสาวกผู้เฒ่า ไปจนถึงพระภิกษุผู้ยังศึกษาอยู่ ต่างก็ได้ประจักษ์แล้วว่า ประตูสู่พุทธภาวะนั้นเปิดกว้างอย่างแท้จริง ไม่มีผู้ใดเลยที่จะถูกทอดทิ้งไว้เบื้องหลัง ในตอนต่อไป เมื่อได้ทรงประทานพยากรณ์จนทั่วถึงแล้ว บัดนี้องค์พระศาสดาจะเปลี่ยนหัวข้อ จากผู้รับธรรมไปสู่ผู้ประกาศธรรม พระองค์จะตรัสถึงอานิสงส์และหน้าที่ของผู้ที่จะนำพาพระสูตรอันประเสริฐนี้ไปเผยแพร่ในอนาคตกาล ซึ่งจะนำเราไปสู่ ธรรมภานกปริวัติ บทที่ว่าด้วยอานิสงส์ของผู้ประกาศพระสูตร ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร